สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆนักศึกษาทุกท่านนะครับ ครับผมนักศึกษานาย Ponlaphatr Theerawanon รหัส 6605026 ครับ คุณมีความเชื่ออย่างไรเกี่ยวกับโลกใบนี้ คุณ 1. เชื่อว่าความดีย่อมชนะเสมอ 2. อธรรมย่อมชนะเสมอ หรือ 3. คุณไม่เชื่อว่าความดีหรือความชั่ว อธรรมหรือธรรมะมีอยู่จริงเลย หากคุณเชื่อว่าความดีย่อมชนะเสมอ คุณได้นับถือปรัชญาแนว Optimism หรือความเชื่อว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้ย่อมดีขึ้น แต่คุณเชื่อว่าธรรมย่อมชนะเสมอ คุณก็มีปรัชญา ว่าปรัชญา Pessimism หรือความเชื่อว่า ทุกอย่างย่อมแย่ลงเสมอ ถ้าเปรียบเทียบเป็นแก้วน้ำนี้ เราเอาคนที่นับถือ Optimism ก็ถือว่าแก้วน้ำเรานั้นเต็มไปแล้วครึ่งหนึ่ง แต่หากเราเอานับถือ Pessimism เราก็เชื่อว่า น้ำในแก้วเรานั้นอัน โล่งไปตั้งครึ่งหนึ่ง อะไรแบบนี้ แต่แล้วถ้าหากเราไม่เชื่อว่าอาธรรมหรือธรรมะมีจริงเลย แล้วคุณจะเปรียบเทียบกับอะไรล่ะ นี่คือปรัชญาชื่อว่า Nihilism ซึ่งมาจากคำรากศัพท์กรีกสองคำก็คือ Nihil และ ism ซึ่ง Nihil มีความหมายว่าว่างเปล่าไม่มีอะไร ส่วน ism ก็คือความเชื่อหรือความนับถือ ซึ่งก็คล้ายๆกันกับคำว่า optimist ซึ่งแปลว่าบวกหรือไปในทางที่ optimal หรือดีกว่า และ ism ก็ความเชื่อ เช่นกันกับ pessimist ซึ่งแปลว่าความเชื่อว่าทุกอย่างจะแย่ลง ซึ่งแปลว่าแย่ลง และ ism ก็คือความเชื่อ แต่ เรามาทำความรู้จัก Nihilism มากกว่านี้หน่อยไหมครับ ว่ามันคืออะไร แล้วมันอันเปรียบเทียบกับสองสิ่งความเชื่อที่กล่าวมานี้ยังไง Nihilism เป็นการที่เรามองแก้วและเราก็โยนแก้วนั้นทิ้งไปเลย มองว่าถ้าหากว่าทั้งแก้วที่ เต็มไปแล้วครึ่งหนึ่งหรือแก้วที่โล่งไปแล้วครึ่งหนึ่งมันก็ไม่มีความหมายทั้งคู่ โดยความเชื่อ Nihilism นั้นจะมองว่าการกระทำของเรานั้นน่ะไม่มีความหมายหรือว่าในอีกมุมมองหนึ่งก็คือจักรวาลอันที่เราอาศัยอยู่นี้ใหญ่เกินกว่าที่การกระทำเล็กๆน้อยๆของคุณอนเราหรือเอาระหว่างกันนั้นน่ะจะมีความสำคัญอันในจักรวาล ซึ่งพอเรานับถือไนฮิลิซึมแล้ว เราอาจจะนำไปปรับใช้อะไรในหลาย ๆ อย่างก็ได้ อาจจะเชื่อว่า โอ๊ยเราแบบทำอะไรไปก็ไม่มีความหมาย กูอยู่ไปทำไม อะไรแบบนี้ หรือว่าเราจะเชื่อว่า ถ้าทุกอย่างที่เราทำนั้นไม่มีความหมาย เราก็ทำอะไรก็ได้ เราเอานั้นน่ะการกระทำของเรานั้นน่ะควรเป็นเพื่อความสุขของตัวเอง เราไม่ต้องสนใจว่าโลกจะคิดยังไงเพราะว่าถ้าเราเชื่อแบบไนฮิลิซึมทุกอย่างย่อมไม่มีความหมายอยู่แล้ว จักรวาลมันใหญ่เกินกว่าที่จะบาดเจ็บจากการกระทำเล็กๆน้อยๆของเรา นี่เองแหละครับ คือความเชื่อเอื้อทั้งหลายของเรา ถ้าเปรียบเทียบแล้วไนฮิลิซึมอาจจะเชื่อว่า ถ้าเราโยนแก้วนั้นทิ้งไปแล้ว เราอาจจะมองยังไงก็ได้ มองว่าเราไม่มีแก้วให้ดื่มน้ำหรืออะไรไอหรือ ถ้าเราไม่มีแก้ว เราก็เอามือไปดื่มจากก๊อกน้ำมาโดยตรงเลย แล้วเราก็ไม่ต้องแคร์ว่าเราจะดื่มได้แค่ไหน เพราะว่าเราไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ที่แก้วใบหนึ่ง นี่แหละครับ คือการพูดของเล่าเรื่องของผมนะครับ ขอบคุณครับ